เมื่อข่าวคืนนี้ผ่านไปนะ เรื่องของการประชุมของเฟด และดูแนวโน้มของ Bitcoin ตอนนี้สภาพเหมือนเขื่อนกำลังทะลัก น้ำกำลังทะลักออก แต่ยังไม่ได้ระเบิดนะ เขื่อนยังไม่ได้พัง แต่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้ก็มาเข้าสู่ในหัวเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency หัวเรื่องจริงๆนะครับว่าเขื่อนเนี่ยเริ่มส่ออาการรั่วอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายถึงบั้นปลายเนี่ยเขื่อนอาจจะแตก สังเกตเลยว่าวันนี้ผมได้ติดตามการประชุมของเฟดนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นเดือนอื่นๆตอนต้นปีพอมีการประชุมของเฟดเนี่ยเขาจะตอบสนองต่อนโยบายและคำพูดของเฟดนะครับ คือเมื่อไหร่เฟดออกมาเนี่ยตลาดเนี่ยจะมีการทำให้แดงนะครับ คือตลาดเนี่ยแดง แต่ครั้งนี้แปลกนะครับ เหมือนกับรออั้นอะไรสักอย่าง แล้วก็พอการประชุมเสร็จ Bitcoin ก็ขึ้นไประดับหนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไปต่อไม่ได้ เส้น อาร์ เอส ไอ อย่างเงี้ยนะครับ ดูแล้วว่ามันมันไม่ผ่านตรงนั้น ฉะนั้นตรงนี้เราเห็นเลยนะครับว่าเขื่อนเริ่มมีรอยรั่วแล้ว มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สักวันหนึ่งมันก็ต้องแตกนะครับ พรุ่งนี้ยังมีค่า จี ดี พี อีกนะครับ ค่า จี ดี พี เนี่ยก็อาจจะเป็น เป็นไม้ตายของเฟดแหละนะครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าลูกเล่นแค่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันไม่ได้ผล ตลาดมันดื้อยาแน่นะครับ ดังนั้นผมคิดว่า จี ดี พี เนี่ยน่าจะเป็นไม้เด็ดอันหนึ่งเลยนะครับ ที่น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยมันมันมีจังหวะที่โดนทุบนะครับ ถ้าค่า จี ดี พี ออกมา อืม มีปัญหาแล้วก็นะ สิ่งที่ตามมาคือตลาดเนี่ยน่าจะเริ่มนะครับ ที่จะมีการทุบบ้างนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิด จี ดี พี ออกมาดีเนี่ย ก็ต้องดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ยเริ่มดื้อยาแล้วนะครับ เริ่มดื้อยามากขึ้น ถ้าเกิดค่า จี ดี พี เกิดค่า จี ดี พี นะครับ ออกมาเป็น เป็นเชิงลบเนี่ยนะครับ ตลาดเนี่ยก็อาจจะพุ่งแรง แต่ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ จี ดี พี จะค่าจะเป็นบวกนะครับ ตลาดก็จะขึ้นเหมือนกันแต่ทรงนะครับ งั้นเราดูแล้วว่าสถานการณ์ตอนนี้ เสกคาถาอะไรนะ ของนะ มันหลุดออกหมดเลยนะ คุณเคยไหมนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราเห็นนะว่าตลาดเนี่ยมันเริ่มเริ่มส่อแววอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ายิ่งเดือนกันยายนนะครับ ผมเชื่อว่าคำที่ไมค์โนวแกสเนี่ยเป็นคนพูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของเฟดจะไม่สามารถขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นมาก ฉะนั้นในช่วงเดือนหน้าเนี่ยกลางเดือนนะ ประมาณวันที่ สิบ สิงหาเราจะเจอเรื่องของค่า ซี พี ไอ อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคนะของตลาดคริปโตที่จะลดความร้อนแรงบ้างนะครับ ในช่วงก่อนที่จะมีการประกาศค่า ซี พี ไอ นั่นเอง แต่เอาแหละเราให้ท่านเห็นนะว่าในขณะนี้ตลาดนะครับ เริ่มแล้ว ส่อแววว่าเขื่อนนี้จะแตก ถ้าแตกเมื่อไหร่ มันจะพุ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย เหมือนน้ำที่มันมันทะลุออกมาจากเขื่อน คุณเคยไปไปที่ประเทศจีนไหมนะครับ ผมดูข่าวที่ประเทศจีนนะครับ โอ้โห แบบพอเวลาเขื่อนทะลักออกมา ไอคนที่ดูข้างๆเขื่อนก็ตกใจนะครับ แล้วหลังจากนั้นน้ำที่หล่นลงมาจากเขื่อนก็พุ่งลงมาทับผู้คนตายหมดเลย ดูข่าวในจีนนะเรื่องเขื่อนแตกเนี่ย ในช่วงประมาณโควิดเนี่ย รู้สึกสะเทือนใจนะ กับสถานการณ์นี้นะครับ และถ้าเกิดตลาดเนี่ยมันเอาไม่อยู่จริงๆเนี่ย เฟดไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ตลาดมันจะไปนะครับ และสุดท้ายก็อย่างที่บอกคือค่าเงินนะครับของอเมริกาก็จะลดฮวบอย่างรุนแรง จะเหลือน้อยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถึงกับแบงก์กงเต็กอย่างที่เราว่าเอาไว้ แต่หมายถึงค่ามันจะลดลง ลดลงจนน่ากลัวมากๆ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไงนะครับ ตลาดจะจะเป็นยังไงต่อ กันยายน วัดกัน ค่า ซี พี ไอ ของเดือนสิงหาคมเนี่ยแหละ จะเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าในเดือนกันยายนเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อ อาจจะมี non farm ratio non farm payroll นะครับ แล้วก็ค่า ซี พี ไอ ในแต่ละเดือน จะมีอยู่ช่วงจังหวะละสองครั้งนะครับ เพื่อจะลดความร้อนแรงของราคาตลาด ในเดือนหน้าก็จะเหลือแต่ข่าวฝัดแล้ว นะครับ ที่ พยายามเข้ามาทำลายราคาของตลาด ข้อมูลเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ และเมื่อไหร่เขื่อนแตกแล้วก็เตรียมตัวกันนะครับ รับ ชัยชนะ ชัยชนะครั้งนี้นะ ถ้าคุณถือได้มากที่สุด คุณก็ชนะ ลงตัวไหนขึ้นหมด อยู่ที่ว่าลงถูกตัวหรือเปล่า มันถ้าลงถูกตัวคุณจะขึ้นมากกว่านั่นเอง อ่ะ ข้อมูลเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม Bitcoin ด้วยนะครับ ทักมาได้ที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ไปให้ แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ ผมก็หวังว่า Cryptocurrency จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ